โอ้ยเยอะเนาะเมื่อกี้ดูอยู่ข้างบนนิดเดียวเองอ่ะ โอ้เด็กหนูได้ที่หนึ่งถึงที่สี่แหละ เก่งมากเลยไม่ได้ดูเด็กเลยดิ
ชนะ พี่เหลน พี่เหลน
เฮ้ยเด็กๆน่ารักมากเลยคนที่ที่หนึ่งชื่อปาวาน แต่ว่าตัวเล็กนิดเดียว อันนี้เป็นทีแล้ว เนี่ยหนูเคยมาประกวดตรงนี้แหละแล้วหนูก็ตกรอบ F ไง F8 แล้วก็ออกมาถ่ายรูปตรงนี้เลยแล้วมีคนถ่ายขอถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าพี่ว่าน้องติดแน่ๆสัญชาตญาณพี่บอกแล้วก็ขอถ่ายรูปหนูประมาณ10 คนอ่ะ
ลูกคู่ลูกคู่ลูกคู่ถ่ายลูกคู่เลย
เราสมบัติของหนู ใครมีลูกแล้วอย่าลืมพามานะ
ใครมีลูกแล้ว
กับพี่ดี
พี่นับหรือยังชอบพี่นับ
ไปไหนจ๋า
ต่อเด็กปะ น้องเป็นผู้ โอ้ยร้อน เมื่อกี้ฝนตกด้วยตอนนั่งมอเตอร์ไซค์มา
ใช่เหรอ
ใช่ตกใส่ปาก
อร่อยไหมเดี๋ยวนะคนอะไร
ปากมากฝนเลยตกใส่ปาก ไอ้นี่คนถูกหวยด้วย
โอ้ยน้ำมันไม่ขนาดนั้นเอาแป้งมาคูณ
แป้งถูกเลยไหมเฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่แกพุ่ง
ไม่แทงเองไม่เคยถูกเลยอ่ะ วันนี้ เหมือนรางวัลข้างเคียงด้วยอ่ะ ใครซื้อไหมไอพี่เปิ้ลซื้อมาให้หนู65ใช่ไหม มันออกอะไรอ่ะ55อะไรอ่ะ ใช่เรื่องไหม แล้วทำไมถูกอีกแล้วอ่ะ น่าเกลียดแน่ๆเลยตอนนี้เราอ่ะ เอาเหรอ ทำไมหนูพูดอะไร304อ่ะ เบอร์ห้องหนูเหรอ เฮ้ย หนูว่าตัวเองน่ากลัวแล้วไม่ใช่เลย ฮะ
หน้า
จะรู้ไหมล่ะ
ลอยลอย
สี่สี่เอ้ยพึ่งนะพึ่งยัง เพราะว่าเขาจะไปงานแต่งงานต่อไปงานแต่งนะ
22อยู่
โอ้ยมันแน่นเงี้ย
เหมือนคุณยาย
อะไรเนี่ย
ทำเองเนาะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ
มูหลานมูหลาน วัวมูหลาน ไม่เอาว่าบ้าเราก็ไม่บ้าให้ดิ ชี้ เอ๊ะอะไรมาเป็นใส่หนู ให้พูดว่าอะไรบ้างอ่ะ ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการ แต่จริงๆเราไม่มีอะไรนอกให้นอกจากความสุข
พี่ดีใจเย็น
เอาเหรอเอาเหรอแล้ว ขอตังค์แว็กหน่อย
ไม่เอา
เมื่อวานโดนด่า มันจะถูกบอล
เฮีย
หลับตามี มีหลายพลอยอ่ะ มันลมเร็วเมื่อวาน ทำไมอ่ะไม่ชอบหรอ หรอ วันนี้หรอ
นัดกันก็บอกแหม
เรียนแบบฉันอีก มันไปกี่โมงมากี่โมง ใครไปถึงก่อน ฮะ ใครถึงก่อน นัดถึงก่อนวันแบบ
ไม่หรอเมื่อเช้ายังไง คุยว่าไงใช่ป่ะ
เออบ้ารองเท้ามาใส่ซ้ำได้ไหมล่ะ
รองเท้าอะไรนะ รองเท้าก็ซ้ำใช่ไหม
กลับแล้ว
เช้าก็ซ้ำได้
อันนี้ค่ะ
เราก็ใส่ซ้ำได้
แต่งหน้าแล้วมัน
มีคนฝาก
ฝาอะไร
มีคนฝากมาขอ
ไม่ให้
ไม่เอาก็ได้
เอ้า เอ้า
จะไปหาดใหญ่ต้องถามมาตอนไหน
ถ่ายทำไมเขาให้เจอพี่ตัวเองแล้ว
อะไรเลยใช่ไหมไม่ใช่อะไรถ่ายเลยถ่ายหนูเลยพี่รู้ชื่ออะไรอ่ะ
ทำไมน้องลิ้นคนเดียว
มาเยอะแล้วเนี่ย พี่ยัง พี่ควินและสวัสดีค่ะพี่พับบอกว่าต้องยกลิงขึ้นนะพี่ควินพี่ควินเดินทางไปหาดใหญ่ขอให้พี่ควินปลอดภัย พี่สิ่งใดขอให้พี่ควินสมความปรารถนา จุ๊บ พี่ ก็พี่โพสต์อะถามชื่ออะไรพี่ควิน เราต้องยกลิ้นด้วยเหรอเออก็ต้องยกใช่ไหม
เห็นชัดมากเลย บอกเลยเห็นชัดมากเดี๋ยว
เอ้า เกลียดเซ็ตเนี้ย
น่ารักออก เอาปากไงเอาปาก
ใช่ไหม ไม่จะได้ไปเนี่ยแกล้งจริงเลย
ไปดิ เดี๋ยว
เห็นมีอีก ไปได้ไหม
ชี้ไม่ตีมาแตกเลย
ถ่ายรูปคู่หน่อย
อะไรนะถ่ายคลิปให้ดูหน่อยดิไปดิ
บอกว่ามีคนต้องไป
ก็ไปแต่งเสร็จแล้วก็ไปต่อไง
ตอนแรกจะไป
แล้วต่อ
ตอนแรกจะไปแต่ว่ามีงานแต่งไป
อุ้ย ก็ไปงานแต่งเสร็จแล้วก็ไปต่อไม่ได้เหรอ
มีงานแต่งให้อธิบายไหม เขาไปงานแต่งพี่บอลเชิญยิ้มเขาเป็นผู้จัดยืมชุดมาแล้วต้องถ่ายรูปสวยๆไม่แต่ง
แต่งเสร็จก็ไป
ทำโทษในการไปถ่ายรูปที่งานแต่งให้หนูวันนี้ไม่ต้องไปไหนล่ะ
คืออะไร
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์ผมร่วงเลย
เอาไงเราถ่ายแล้วไปก็ไปมาเดี๋ยว